กับสวัสดีครับศูนย์คลินิกาเคลือบแก้วเซรามิกเต็มระบบนะครับผมช่างอูนะครับวันนี้เราก็มีงานเคลือบแก้วเซรามิกครับเป็น Hawaw นะครับวันนี้ก็เป็นตัวใหม่ล่าสุดนะครับที่วิ่งตามท้องถนนเพื่อนๆก็จะเห็นนะครับคันนี้สวยงามมากๆกระจังหน้าเป็นโครเมียมนะครับ ลูกค้าก็ มาดูแลเรื่องการเคลือบแก้วนะครับเพื่อการ ให้สีรถของลูกค้ามีความเงางามตลอดเวลาแล้วก็ช่วยให้เรื่องปกป้อง คราบมลภาวะต่างๆนะครับผมคันนี้ตอนที่ล้างนะครับ จะได้เห็นว่าลูกค้าเคลือบสีมานะครับเคลือบสีมาเป็นการ soft wax นะครับก็รู้อยู่แล้วว่าการเคลือบ soft wax ไม่ได้ช่วยเรื่องของ ความเงางามต่างๆนะครับมันจะเป็นแบบทื่อๆสีจะไม่มีมิตินะครับ แต่การเคลือบแก้วเซรามิกมาทำแบบนี้ก็เพื่อให้สีเขามีความ เงางามและก็แข็งขึ้นนะครับผม อันนี้ก็เราเลือกเป็นเกต 9H เต็มระบบนะครับผม เรามาดู รอบคันดีกว่านะครับว่าคันนี้ ด้านต่างๆไม่ว่าจะเป็นภายในสวยงามมากๆเลยนะครับ ในส่วนด้านในนะครับการตกแต่งด้านภายในคัน Hawaw คันนี้สวยงามนะครับผม ล้ำสมัยนะครับไม่ว่าจะเป็นเรื่องเบาะต่างๆนะครับแต่การมาเคลือบแก้วเซรามิกกับทางศูนย์คิริคาของเรานะครับ เราจะจัดการด้านในให้ลูกค้าทุกซอกทุกมุมเลยครับไม่ว่าจะเป็น piano black นะครับเรื่องของการเคลือบ เป็น piano black เนี่ยเป็นการเคลือบเซรามิกอยู่นั้นนะครับเรื่องของเบาะก็จะมีเครื่องรักษาเรื่องของหนังต่างๆนะครับ แล้วก็สุดท้ายก็คือการภายในเนี่ยก็จะมีการอบโอโซนด้วยนะครับเพื่อฆ่าเชื้อโรคต่างๆนะครับ อันนี้ก็ไซส์ใหญ่เลยนะครับผม ฮาวายเคลือบแก้วเซรามิกคันนี้ก็จองมาไกลเลยนะครับจากหทัยราชคลองสามวากันเลยนะครับต้องขอขอบคุณลูกค้านะครับที่ให้ ความไว้วางใจกับทางศูนย์คลินิกของเรานะครับ เรามาดูรอบคันอีกที่หนึ่งนะครับ สวยงามครับผมคันนี้ สีของคันนี้นะครับฮาวาจะเป็นแบบคล้ายๆ MG นะครับถ้าพูดถึงเรื่อง พื้นผิวของสีเป็นเหมือน MG HS นะครับผม สีเขาประมาณนั้นนะผิวส้มต่างๆนะครับระดับความแข็งเท่ากันเลยนะครับผม จะเห็นว่าผิวเนี่ยจะเป็นผิวส้มนะครับเดี๋ยวผมเอาภาพมาเช็ดดูนะ ในส่วนของที่ทำไมรถถึงไม่เงางามนะครับ ก็บอกไว้ก่อนว่าเกิดจากพื้นผิวนะครับ ที่เป็นผิวส้มนะครับกลบความเงางามนะครับ อย่างเงี้ยนะเป็นคลื่นๆนะครับ ผิวไม่เป็นกระจกนะครับ เราต้องมาเตรียมพื้นผิวนะครับ ขัดพื้นผิวให้เป็นโชคานะครับก่อนการเคลือบแก้วเซรามิกทุกครั้งนะครับแต่เป็นว่าการขัดแบบเต็มระบบนะครับ ผมถึงจะเงางามขนาดนั้นได้นะครับ โดยรวมเลยนะครับผม พื้นสีก็ถ้าเราไม่เคลือบแก้วเซรามิกนะครับ ก็ไม่มีมิติเลยนะครับ การเคลือบแก้วเซรามิกก็สร้างความเงางามให้กับรถของเรานะครับ แล้วก็อายุการใช้งานเรื่องของพื้นผิวความเงางามก็จะ ยืดเวลาขึ้นไปอีก รวมถึงการดูแลในการรักษาไม่ว่าจะเป็นเราเคลือบไปแล้ว จะมาเคลือบ soft wax ก็ได้นะครับ ก็จะสะดวกสบายแล้วก็เงางามด้วยนะครับ โอเคนะครับผม เบื้องต้นก็คร่าวๆก็ประมาณนี้นะครับ ก็ต้องขอฝากไว้ด้วยนะครับว่า การที่เราอยากให้รถเราเงางามแล้วก็ปกป้องด้วย แล้วเราจะเอาอะไรมา เคลือบกับรถของเรานะครับ ก็แนะนำว่าเป็นการเคลือบแก้วเซรามิกนี่แหละครับ เป็นการปกป้อง มันก็มีหลายวิธีนะครับ การดูแลรถไม่ว่าการติด wrap ฟิล์ม อย่าง wrap ฟิล์มเราก็ได้แจ้งลูกค้าไปแล้วว่าการ wrap ฟิล์มมันก็กันสะเก็ดหินก็ได้จริงอยู่นะครับ แต่เรื่องการรักษาก็มีวิธีนะครับ ต้องค่อยๆระวัดระวัง นี่เราติดมาแพงด้วย เราก็เนาะเสียตังค์เยอะ เราก็ดูแลลำบากเนี่ยเพราะว่าแนะนำว่าเป็นการเคลือบแก้วหนึ่งแล้ว ได้เคลือบไปเรื่อยๆ แล้วก็เพิ่มมิติเงางามกว่าการดูแลสิ่งต่างๆนะครับผมไม่ว่าจะเป็นการเคลือบ soft wax ติดฟิล์มแล้วแต่ ในตัวส่วนตัวของช่างเองว่าการเคลือบแก้วเซรามิกตอบโจทย์ที่สุดในการดูแลรถนะครับผมโอเคนะครับคิดถึงเคลือบแก้วก็อย่าลืมคิดถึงคิริคานะครับไปก่อนแล้วนะครับผมสวัสดีครับ